ใช่
ลุงมา
ลงมาลงมาลง
ลุงมา
เอาคนหนึ่งครับไปเลย
พี่เน่งมา
โอเค ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ลุงลุงกล่องพี่เน่งอะลุงเอาไปหรือเปล่า
เดี๋ยวจะเอา
อ้าววางไว้น่ะ
อร่อยไหมคะ
อยากไปเดินแล้วแต่ประเทศที่อยู่มันฝนตกทั้งปีอ่ะ มันก็อากาศมันชื้นใช่ไหม เนี่ยจะไปไหนเหรอ คะ ใต้แอลอ่ะ เอาเรียกมาถ่ายรูปให้หน่อยอ้าว ไอคนถ่ายรูปปะจีน้องจอย จี
จอยมันอยู่กับแฟนน่ะ
ก็
จอย
ได้ยินไง
เขาให้จอยมาถ่ายรูปจอยไปยืนรอ
เขาบอกเขาส่งให้แฟนไงสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณแม่มาจากที่ไหนครับแม่
มาจากอังกฤษค่ะ
โอ้ติดตามมานานแล้วเนาะ
โอ้ย ตั้งแต่สมัยไหนได้เขาสร้างอยู่ที่นู่นนะแม่
ตั้งแต่อยู่กกอก
อยู่ที่กกอกเลย นี่
ดูน้องเมเดมาตั้งนานเมื่อก่อนนี่อยู่สวนยางใช่ไหม
ครับติดตามมาตลอด
ตลอดเลยตั้งแต่ใหม่ๆเลยล่ะ
มีใครแอบอยู่ติดตามที่บ้านก็มีใช่คุณตา
เขาก็ประจำเขายังชอบน้องเมย์เขาบอกเขาจัดได้ดีมากแล้วพลาเขาเปิดเพลงเปิดอะไรมันดีอ่ะพูดง่ายๆ
โอเคเดี๋ยวเราถ่ายรูปกันโอเคครับผม
เดี๋ยวแป๊บนึงไม่เห็นแม่
เห็นปะ
เรียบร้อยแม่
โอเค
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ
จากคุณเหม่งไปดูเสื้อหน่อย
เดี๋ยวไปดู
ซื้อไปให้ลุงสัก
ไซส์อะไรครับ
ไซส์ large ก็ได้ไซส์ L เดี๋ยวนะไปดูเสื้อกันเดี๋ยวเดินมานะ
ค่ะ คุณแม่ก็จะไปดูเสื้อ
เพราะว่า
พี่เหน่ง
ฝาก
เดินได้
เดินได้ แม่จะไปอุดหนุนเสื้อให้พี่เหน่ง
จ่ายไปแล้วนะ
ไปแล้วไปเอาเสื้อแล้วนะคะ
จ้าสวัสดี
จ้าสวัสดีค่ะ โชคดีนะคะ เดินทางปลอดภัยเด้อ สวัสดีค่ะอยู่กับสมรชาแนลนะคะ ตอนนี้ก็ มี FC มาจากไหนเนาะได้ยินข่าวแว่วๆมาจากกำแพงเพชรนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ มาหนึ่งรถตู้ แล้วก็ อีกปิกอัพหนึ่งคันนะคะ มาเต็มเลยนะคะ เดี๋ยวยายจะพาไปดูนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาแต่ใส่หลายแท้
ยายสมร แล้วแต่งไปไหน
ป้าแตนอยู่บ้านค่ะเพิ่นเฮ็ดธุระอยู่ค่ะ โอ้มาจากพิจิตรเลยเหรอ
จ้าจ้า
โอ้มาแต่ไก่ค่ะ รอเข้าห้องน้ำกันบ่ เดี๋ยวไปหาคุณลุงแล้วบ่
ทางนู้นก็จะไปนะ พิษโลกกับกำแพงเพชร
นี่ก็ทอดมาเมื่อก่อนมาเนี่ยวันที่5
พิษโลกวันที่เท่าไหร่นะ 17กำแพงเพชร18 17 18อยู่เขตแม่แหละครับ
17 18
ครับผม
ไปราชบุรี
อ๋อไม่เจอกันนะแม่เนาะ
ไม่เจอ
แม่สวัสดีค่ะ
เอาไว้ไปตีค่ะ
สาวงามพิจิตรอดีตชาละวัน
มาจากพิจิตร
สาวงามด้วย
จริงอ่ะ
ครับสาวงามเลย
ก็ว่ากันไปเนาะ เอง ไม่เรามันเพราะว่า
ขอรอถ่ายเลย
ในทีวีนะรู้สึกมันจะใหญ่กว่านี้นะ
ใหญ่นะครับแม่
นะใหญ่เนาะ
อันนี้มาด้วยกันเหรอเนี่ย
ไหน
มาด้วยกันหมดเลยค่ะ
นี่เขาอยู่บน เขามาหา
โอ้ เขาเป็นทายาทจากพิจิตรเลยเหรอ
ก็น้องชายเป็นคนพิจิตรแต่แม่ก็เป็นคนอุบล
โอ้ หน้าตาดีเลย น่ารักน่ารัก
มาเร็วมาถ่ายรูปให้หน่อยคนสวย
ยังไงครับกล้อง
ถ่ายรูปลุงพล
เราไปถ่ายรูป
คุณแม่มาจากพิจิตรนะคะ มาจากเมืองนอกด้วยนะคะ
เวลามันคนละที่นั่นเนาะถ้าบ้านลุงพลมีงานอะไรเราไม่ค่อยได้ดูอะ มัน บ้านที่เรามันช้ากัน7 ชั่วโมงอ่ะ
โอ้โห
อังกฤษก็
แกอยู่ประเทศอังกฤษ
อะไรนะ อะไรนะเบคแคมเหรอ เบคแคมเบคแคม ทำไมผมรู้จัก
เดี๋ยวนี้ยังดังอยู่เหรอ
ไม่ใหญ่
น่าจะเป็น
ไม่ค่อยดี อ่ะมาเลย
สวัสดีค่ะแม่
สวัสดีค่ะวันที่ปดา ใช่ปะ
คะ
ชื่อปดาป่ะ
ใช่ค่ะ
คนชอบปลูกผักกันเนาะ
ค่ะลูกปลูกอ้อยเสร็จค่ะ
มาเร็วถ่ายรูปให้หน่อย
ฮะ ไหน ไม่นาน
ก็ออกมาจากบ้านนั่นแหละเนาะแต่ก็แล้วไปซื้อไอ้
นั่งครับเก้าอี้นะครับแม่
ไปซื้อที่ไหว้พ่อปู่ได้ที่ไหน
อยู่ที่นี่แหละค่ะ
ดอกไม้
ค่ะ
อ๋ออยู่ที่นี่ มาเร็ว ถ่ายรูปกับลุงพลเนี่ยเดี๋ยว
สมอนี่นาซื้อเหมือนฝรั่งแม่
หน้าเอาหน้าเหมือนฝรั่ง
ขอบคุณค่ะ
มาเร็วถ่ายรูปกัน
ฝากไหมครับ
ตามจนเจอ
ฝากไหมคะ
เมืองชาละวัน
คุณแม่มาจาก
ให้จบอ่ะ
แต่น่าจะอยู่ที่บ้านครับผมไปส่งลูกชายเพิ่งกลับมาก็มาล้างรถ
กัน
ครับ ครับ
สองงานพิจิตร
วันที่20 ธันวาครับ ครับ
ประมาณนี้แหละครับ
จะเป็นช่างภาพให้ FC
เพราะวันนั้นขึ้นเครื่องพอดี
ครับ
เอาเร็วมาถ่าย
นะครับ มาเข้าเฟรมพร้อมกัน
กล้องเพิ่นอยู่นี่เหรอ
1 2 3 1
ป้าแตนอยู่ในบ้านครับ
1 2 1 2โอเคครับ
ขอบคุณครับแม่ ขอบคุณครับ
เลยไม่ได้กดพัก
ให้เดินทางปลอดภัยนะครับยายสมรพา
แม่ไหว้ก่อนเลยแม่จะไหว้อะ
ค่ะเดี๋ยวให้ค่ะแม่
ออกมายังป้าแตนน่ะ
ยังค่ะ แต่งตัวอยู่ยังไม่เสร็จ
ดาดา แล้วร้านค้าก็เปิดป่ะ
เปิดค่ะร้านกาแฟก็เปิดค่ะ
ร้าน
ร้านกาแฟของคุณลุง
ที่เขาขายเสื้อผ้า
ค่ะค่ะเปิดค่ะแม่
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเราไหว้นี่ก่อน
โอเค
40 ปี
ยายจะไปเอาพวงไอ้นั่น
เดี๋ยวไปดู
ใบสีให้แม่ เอากี่ชุดคะใบสี
เขาจะเอาใบสีมั่ง
ให้ป้าเอาคนเดียว
ใบสีขอพรค่ะ
ที่ไหน เขาบอกใบสี่โขโคน ใจไป ใจไป
เออ มันเรียกชาละวัน
น้องบอกว่าผสมกันเป็นชาละวัน
ทีนี้มานี่มาตอนวันเดินทาง แม่สมศรีเอานี่ไป มีธูปป่ะแม่
มีค่ะมีค่ะมีให้ทุกอย่างค่ะธูปอยู่ข้างหน้าค่ะแม่ จุดให้เพื่อนเราบอก
แล้วเนี่ย
มาเร็วใครจะไหว้แต่เดี๋ยว
นี่ไปจุดที่นู่นก็ได้
จุดข้างนู้นก็จะเอาได้ถูก
ไหนอะ
นี่ไงมา ไปจุดข้างนู้น อ่ะ จุดข้างนู้นก็จะเนี่ย
มา2 คันนะคะ รถตู้1 คันรถปิกอัพ1 คันนะคะมาจากพิจิตรนะคะ ตั้งใจมาขอพรโดยเฉพาะเลยนะคะมาจากเมืองนอกนะคะ
ช่วยด้วยขึ้นไม่ได้น้อยจับป้ามึง อุ้ย นั่งไม่ได้ หัวเข่า นั่งแล้วลุกไม่ได้
จะว่าแต่ฉันเลย
ตอนนี้ทุกคนก็เขา
กาแฟก็มีใช่ไหมแม่
มีค่ะมีทุกอย่างเลยค่ะมีเสื้อมีอะไรด้วยปะค่ะ
กินกาแฟก็มี เหรอ
แล้วก็เสื้อบ้านแม่คำใสเดี๋ยวไปตรงนี้ก่อนแล้วค่อยมาไปทีเดียวแม่ไป
หน้าอะไรซื้อให้เขา
มาเร็ว
มีกาแฟนะคะไปกินกาแฟคุณลุงนะคะ
ร้านกาแฟก่อนเอาร้านไหม
เอาคาปูชิโน่ครับแม่
คาปูชิโน่เย็นหรือร้อน
โอเค ไปแกชอบกินเย็นค่ะแม่
เย็น โอเครำอยู่ใช่ไหม
ถ้ามีลำก็ลำ
ดีอาจารย์
ถ้ามีงานก็ได้ลำถ้าไม่มีก็ไม่ได้ลำ
เดี๋ยวขอถ่ายรูปนี่แม่ก็จะเอา
โอเคค่ะแม่
เดี๋ยวยังเราเดินรอบ
แม่มาช้าไปลำเสร็จเมื่อกี้เองเพิ่งเปลี่ยนเสื้อผ้า
เหรอ เหรอ
ค่ะ เพิ่งลำเสร็จเมื่อกี้นะคะ
เหรอก็บ้านอยู่แถวแถวนี้แหละแต่ทีนี้มันก็จะกินข้าวกันอีกนะแม่เนาะ
อ๋อ ค่ะ
อืม ที่บ้านคุณหนึ่ง
ค่ะ
เห็นเขาเมื่อกี้
เจอหรือยังแม่
เจอแล้วแต่เขาบอกเดี๋ยวออกมา
มากินกาแฟกับแม่เด้อใครจะกินแม่จะเลี้ยงกาแฟ
มาเร็วใครจะกินกาแฟก็มา
นะคะ
มีกาแฟ
ของคุณลุงเอาคาปูชิโน่
คาปูชิโน่เอาของลุง
เสือชอบกินโกโก้
นี่จ้า
เอาของลุงอะไรนะ
คาปูชิโน่
ให้ลุง
ให้ลุงด้วย
แล้วใครจะเอาอะไร
เอาสองแก้วนะคะคาปูชิโน่
ฝรั่งอะ ตัวเขาไม่ใหญ่
อ๋อ
ตัวนี่ใส่ไซส์อะไรเนี่ย
น่าจะเป็น น่า XL ค่ะ
XL เหรอ เอา XL
เบิ้งมันจะลองดูก่อน
เอาสี
เอาไปไหนออกก่อน
มี
สีแดงดีกว่าสีแดง
ขอนั่งได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้
นั่งได้ค่ะ
แล้วหนูจะดื่มอะไรคะ หนูดื่มอะไรไป
ไม่ได้เหรอ
สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ